สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีเซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ
ตัวตัวทั้งตัวทั้งด่าง
สัวที่ ได้มาพบมาพ้อกันอีกพี่น้อง นะครับ กะสัวสิคัดนกได้นะครับ ใส่เวลาอยู่ เบิดดนครับเที่ยวนี้กว่าสิได้มาสองตัว นะครับ คัดมาเรียบร้อยผ่านเบิดทั้งเรียบร้อยครับ เป็นอาทิตย์ครับยองอยู่นี่ นะครับ ตัวนี้เป็นนกสองกุก
เอานี้ เอาเอานี้
สองกุกตันเลยบ่เตี่ย
เนี่ยเนี่ยก็คุกกัน
พอสวนนะครับเนี่ยพอสวนรับประกันคือเขา
อ่า แต่ว่า
สองกุกตัน เป็นอ่างต้นความ
อ่างพร้อมอ่างสองทับความ
อ่างสองสามความนะครับ ผู้ใดมักนก
มีสอดมีหนุนอยู่หรอก
อ่าคู่อ่างต้นความนะครับ อ่างต้นความ นี่ ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเร็วครับนะครับ
ไม่ปันบ่หันใจว่ะขนาดนกสองกุก
เฮ็ดดีนะครับเร็ว
นกปอบ นกปอบมันมาเลี้ยวเมียนเถอะ
บ่เสาจักเตียนะครับ
คันว่าปิดไฟนี่บ่เซา
งามอยู่พี่น้องงามอยู่
น้ำแดง
นกเกณฑ์เลยนะครับ นี่ต่อสายไฟได้นะครับ ต่อได้ทุกสถานการณ์นะครับ พอสวนมา
นกเกินแล้ว
เกณฑ์ครั้งแล้วเอามาเบิ่งตัวที่สองพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ทางนั้นมันสะท้อนแสงเลยต้อง เอาบังทั้งมุมศาสตร์นี่แหละ ตัวนี้เป็นนกกุกเดียว นกกุก
กลางมาหาไงเสียง
นกตัวใหญ่พร้อม เสียงกลาง เอากลางนี่ละเสียงกลางกลางเสียงกลมๆนั่น อย่าเพิ่งไร
เฮ้ย
ใจเย็นเอาเดี๋ยวเห็นกันบ่ได้ครับพี่น้องความเร็วนี่
เออ เว้ย บ่ต้องห่วงดอก
นี่ตัวนี้งามคักพี่น้อง งามคักนก อันที่เห็นหางยาวๆนี่บ่แม่นหยังเด้อ ก็คืออย่างผมว่านั่นแหละคันเบิดฤดูกาลต่อแล้วเขาเจ้าก็แต่งขนแต่งหางมัน
โอ้ยมันบ่ได้ตัวมัน
ลกออกถอนออกเขาเจ้าก็เอาขึ้นกรงไว้นะครับ นี่เห็นกันบ่ได้พี่น้อง
ชัดแจ๋วเลยใกล้ๆเลย
อืม อืม ไม่เห็นตัวนั้นแล้ว
เอา
เอาก็ได้
เอามาเบิ่งใส่กันกันน่ะมันคืออยากเฮ็ดกันคักแท้อยู่นี่
ตัวนั้นตัวนั้นมันคูละ
ตอนนี้ก็คุยกันเนาะ
อือเอา
เอาเอาวันนี้ อืม อืมอ่างสองขวม
นี่บักอ่าง
อืม อืม
กลางไปให้ใหญ่หมดละพี่น้องเสียง
ไว้บ่มีเสียงด้วยหรอกอืม แก้มือให้ร้องมึงนี่มึงยังไงบ่เอา ได้บ่เอาหามมันล่ะ ตัวนี้จะจงมือยองมัน
นี่ครับ บักอ่างต้น
อืม
คูยาวคูดน
ไว้บ่ต้องห่วงดอก ขันบัดมือปันบ่สิแตกเงีย โคตรเลย มันขันกระดอกกระแดดนอนก็บ่ได้ ขันก็ขันเมียเฮ้ย
ว้าวบักนั่นแม่มาอยู่นี่แม่
ว้าย
มันไปอยู่บ้านนาทมคือบ่เป็นซั่นวะ
ว้าย มันคักกระดว่านกเขาตัว เขาก็รับรองคือกันเนาะ เขาใส่มันคักบ่แฮงเขามัน
ตัวนั้นมัน มันเป็น มันเป็น
แต่ว่ามันนกบ่ทันเก่ากระดอ
เออมันเป็นขันน้ำหามหมูดน
เออมันมันนกนกหัวก็ปีสองปีนี่ นกนกแอบพอยังไง ตัวนี้เขาก็ห้ามต่อได้
หางยาวเข้าเน่า
แต่ไปไก่ ตัวละเมีย
แต่ว่าเว้าเรื่องนกงามคักนกตัวนี้
เมียเมียบ่ให้ไปต่อเลย เมียบ่ให้ไปต่อเลยเพราะว่ามีต้นมันล่ะ
ตัวใดบักอ้างนี่บ่
บ่บักนั้น เออบักอังนี่ เมียบ่ให้ไปต่อ หมด
ปวดแล้ว
สองตัว
อ่างสองอ่างสาม
อ่างสองอ่างสามหมดเด้
แต่ว่าเป็นนกสองกุกเนาะพี่น้องเนาะ
เออแต่ว่ามันเด่น
ตัวนี้นะครับ
นกสองกุก
บักนั่นกับนี่คือกันนะแต่ว่าบ่เก๋าปานหมู่ครับพี่น้อง
เออตอนนั้นบ่เขา
ตัวนั้นก็คันมีพี่น้องสนใจก็
แต่ว่ามันขึ้นมันเนี่ยนี่คอนสองคอนนี่
เอาคือกัน
วันคักอยู่แล้วนะ ว่าวนเขาบอกว่าเขาไปต่อแล้วนี่เขาเอามันเขา เขานกโคมัน ว่า เออเห็นพอใครมานะ เออ ไม่เจ็บดิ คือผู้ใด
ลายงามครับ
อันนี้ก็เอาทอดจักเทียนี่ก็ได้
มันบ่กินเงี้ย
ไว้ มันไปเจ็บดิ ว้า ตัวนี้
มีความบ่นกตัวนี้
หึ
ความมีบ่แม่น
ตัวนั้นบ่ บ่
นกลง
ลงลงเลย แต่ว่าตัวนี้มีสอนอยู่มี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 ดีจังหน่อยอยู่
ตัวนี้
มันก็อยู่ไผอยู่มัน
เอาพี่น้องท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใกล้ๆไหม
เดี๋ยวตัวได้ไป
อีก แต่ละตัว
เดี๋ยวเอาบักอ้างไปก่อนก็ได้ จังมาเอา
ตัวใดก็ได้พี่น้องมัก สนใจโทรมาเลย
ต่าง ต่างให้มันคายแบบนั้น มันขันแนวจังมาเอา
ตัวใดสิได้ไปก่อนไปลุ้น นะครับ
เออ
ผู้ใดโทรก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะแต่ว่าโอ้เว้าเรื่องนกน่ะงามคัก
เอามันขึ้นราคากันตอน ไว้ นี่ตัวนี้มันได้หลายครับ
นกมาแต่ไสก็พอ
นกอยู่แถวห้องนี่ละนกแนมเห็นอยู่นี่
รับประกัน
ว้า รับประกันเลยบัง ที่บางนี่เขาว่ารอกระรอดว่าเราแต่ห้องรถนี่แต่ว่ามันนกเก๋านกสี่ปีกว่าห้าปี เราเห็นห้องหมองต่อได้นกตัวนี้ มีต่ออยู่ทางไปวัดนี้
ผมจับตุ่มอยู่เด้ครับนี่จับกรง ไว้ดินี่เหียกกอกกอกอยู่เนี่ยบ่ได้วางไว้เด้ครับบ่ได้ห้อยไว้ดินี่จักสิเกณฑ์บ่เกณฑ์ละ
เออ ไม่ได้หอย ไว้ล็อกเบิ้ง เป็นผู้ไม่ลงผู้ไม่ว่าทันดอก
ผมบ่ได้วางตุ้มเด้ผมเอายกไว้คักที่นี่ยกไว้คักแน่ๆเลยนี่
นี่มันจะเป็นนก นี่มันจะนก เก๋าครับเก๋าแท้นี่ แล้วพอนกพอตอได้ดีนี่เด้ นกตัวนี้ก็ตอเล็งกับพอตอได้ดีแบบนี้ก็ได้ เขาบ่ตอเมียลูกเมียเขาบ่ตอว่าบ้านที่ตนมัน ที่ตนตัวตัวมาได้ แต่ว่าเขาขายอย่างนี้นะอย่างนี้ขายเลย โอ้
โอ้ยงามงามงามนกตัวนี้ครับ งาม แต่ย่านแท้ พี่น้องทั้งใดเลย
โอ้ลายบัตรกับแก่
พี่น้องทั้งใดเลยขี่รถเข้ามามาหลายวันมันกับแก่
นี่ละเออ เออ ลูกหลานนี่นี่ละ
ป๊าด ผู้ชายอายเด้อพี่น้องเอ้ยเรื่องลาย
อืม คนร้ายเงินบ่เก็บเดือน
นี่มาเบิ่งลายนกนี่มันยังดี ต้องไปเบิ่งดอกลาย
มันจะไปเยอะอย่าหลายคน
อืม เบิ่งลายนกนี่ นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นนกสองกุก แต่ว่าพวกนี้ก็ใหญ่ก็งามกันครับเป็นนกคู่อ่างต้นความ
อ่าง
นะครับอ่างต้นอ่างสอซ้อมคำ ความ
แต่ว่าขันโยนนี่เป่งแท้ดิ ขันลิงว้าวต่อขวมต่อขวมเหรอ
โอ้พี่น้องท่านใดนะครับก็สนใจทักมานะครับโทรมา เอาเดี๋ยว ผมสิจบคลิปไปก่อนนะครับ สำนี้ ขอย้ำนะครับส่วนสิคัดมาได้เด้อพี่น้องบ่ได้ห่างหายไปไสนะครับ บ่ได้ห่างหายไปทางใดนะครับ นกมันหลายโพดนกขันแต่ว่านกกิ่งน่ะมัน มันหายาก ส่วนสิหาได้แต่ละตัวสองตัวนี่บ่แม่นธรรมดาครับ
บักบักนี่บัก
เพราะว่าส่วนสิได้หามานี่เอามาลง
บักนี่เขาเขาต่อ เขาต่อปีกายเขาต่ออะไรครับ
ส่องลงหยัง
ช่วงตัดอ้อย ช่วงเขาตัดอ้อย
นกตัวนี้ลายมันนี่สิคล้ายๆกันกับบักงิ้วหลอดผมตะกี้เลย
อืม
นี่ครับอ่างต้นหมานเป็นหมานนกตัวนี้
อืม เขาจะ ลูกเมียเขาไป บ่ไปต่อเลย ตดมันว่ะ ว้าย หางเว้ยว่ะ มันมาขายว่ะ เมียให้
เอาโอเคครับพี่น้อง
เมียให้